ค่ะ พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 โรงเรียนอุเทนพัฒนา ตอนนี้พวกเราอยู่วัดพระธาตุท่าอุเทนค่ะ จะมาทำสารคดีประวัติวัดพระธาตุท่าอุเทนค่ะ ต่อไปพวกเราจะพาไปชมประติมากรรมของพระธาตุท่าอุเทนนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของพระธาตุท่าอุเทนนะคะ ประดิษฐานณวัดพระธาตุท่าอุเทน อยู่บ้านเลขที่ 87 อยู่บ้านท่าอุเทน ตำบลท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ลักษณะจะเป็นเจดีย์โบราณ คล้ายกับพระธาตุพนม ก่อด้วยอิฐหรือปูนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฐานกว้างและยาวด้านละ 6 วา 3 ศอก สูง 33 วา ศิลปะสมัยธราวดี สร้างขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2454 โดยท่านหลวงปู่ศรีทัต ยานสัมปันโน สุวรรณมาโจ
เป็นหัวหน้าชักชวนพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ชาวจังหวัดหนองคาย สกลนคร อำเภอใกล้เคียง ในจังหวัดนครพนม รวมทั้งมุกดาหารคำชะอี ขณะนั้นเป็นอำเภอขึ้นกับจังหวัดนครพนม มาร่วมทำการก่อสร้างขึ้นไว้ใกล้ฝั่งแม่น้ำโขง ตรงกับเมืองปากน้ำหินปูนประเทศลาว เมืองหินปูน ปัจจุบันนี้เรียกว่าเมืองหินปูนสปป.ลาว
พระธาตุท่าอุเทนนี้ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยหลวงปู่พระศรีทัศน์ ได้อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่าสำหรับลักษณะภายในนะคะ ได้ออกแบบเป็น 3 ชั้นค่ะ คือชั้นแรกทำเป็นอุโมงค์ ชั้นที่ 2 ก่อครอบชั้นที่ 1 ค่ะ และชั้นที่ 3 คือพระเจดีย์องค์ใหญ่ ซึ่งเป็นชั้นนอกสุดค่ะ ได้ยกฉัตรขึ้นสู่ยอดพระธาตุแล้วเสร็จในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะตรงกับวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2458 รวมเป็นระยะเวลา 5 ปี
ต่อจากนั้นก่อปูนอิฐและก่อกำแพงแก้วรอบองค์พระธาตุ3ชั้น เป็นเวลา1ปี รวมเป็นเวลา6ปีจึงเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ทุกอย่าง ตรงกับปีมะโรงพุทธศักราช 459 และมีงานนมัสการประจำปีตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 4 ของทุกปี
ช่างแกะสลักลวดลาย ซึ่งมีฝีมือที่มาปวารณาตัวแกะสลักเพื่อการกุศลมี 5 ท่านคือ 1. พระอาจารย์มหาเสนา ชาวอำเภอท่าอุเทน 2. พระอาจารย์ผง ชาวอำเภอท่าอุเทน 3. พระอาจารย์จันทร์ ชาวอำเภอท่าอุเทน 4. พระอาจารย์คำพันธ์ ชาวอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย 5. พระอาจารย์ยอดแก้ว ชาวอำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม
ของมีค่าซึ่งบรรจุในพระธาตุได้แก่ เงิน แหวน ทอง นอ งา พระพุทธรูป ซึ่งผู้มีจิตศรัทธานำมาบรรจุไว้ คิดเป็นเงินประมาณ 35,000 บาท เฉพาะนายเสา แซ่คู พ่อค้าใหญ่จังหวัดหนองคายคนเดียว 10,000 บาท จนกระทั่ง พ.ศ. 2540
กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยการนำของพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ เป็นผู้นำในการบูรณะ นายธิติ บูรกรรมโกวิท รองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมศิลปากร เป็นผู้ว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดช.ประชุมพันธ์การช่าง โดยนายลำดวนประชุมพันธ์ ทำการบูรณะตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2540 จนถึงวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2541 จนเสร็จสิ้น
สวัสดีค่ะ ที่เห็นด้านหนึ่งของพระธาตุท่าอุเทนนะคะ นี่ก็คือการที่ชาวท่าอุเทนได้ร่วมกันมาบูรณะปฏิให้พระธาตุท่าอุเทนสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอประวัติวัดพระธาตุท่าอุเทนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ